สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับผม ในคลิป Deck Profile by ซันซันวันนี้ เราจะมากลับมากันอีกแล้วกับน้องซันเหมือนเดิมครับผม
อ่า ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ก็เราจะมาพูดถึงหุ่นยนต์ของน้องซันกันต่อครับ
อ่าครับผม
จากช่วงแรกๆจะเป็น Dimension Police เนาะเราก็ทำหลายๆสายให้ดูว่าประมาณ3สายทำไป3สาย4สายอะไรก็ว่าไป
อ่า
หุ่นยนต์เหมือนกันอีก clan หนึ่งครับผมก็คือ Nova Grappler นั่นเองก็
โนวาแกปเปอร์
Nova Grappler เป็น clan ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะตีหนักหนักไม่เท่าไอ้ Dimension ที่มีความสามารถแบบ van เก่งแม่งคนเดียวเลย ลุกได้อะไรได้
อ่าใช่ฮะ
แต่ Nova Grappler จะกลายเป็นการว่าค่อยๆแบบตอดครับ คือทุกตัวจะสามารถมีความสามารถในการ stand
อ่า
ความสามารถในการ stand ค่อนข้างสูงใช่
ลุกได้ตีซ้ำได้ตอดเรื่อย
มันจะเป็นประมาณนั้นครับ คือมันจะไม่เหมือน Aqua Force Aqua Force ตีได้หลายครั้งนะ แต่ตีพลังต่ำๆเขาเจอ trigger เราเงียบๆอะไรอย่างนี้
ๆ
แต่ว่าอันนี้คือแบบตีค่อนข้างแบบพลังจะอยู่ในระดับกลางๆ ไม่สูงไม่ต่ำแล้วก็จะมีความสามารถในการเขาเรียกว่าถมโจมตีได้เรื่อยๆเรามาเริ่มวันนี้เราจะมาพูดถึง
<laughs> อ่าฮะ อ่าครับ
Nova Grappler สาย
ป๊อป
ที่หนึ่งที่จะอนาคตในไม่อีกไม่นานนี้
ใส่
จะออกชุดมาเสริมให้ด้วย
ใช่ครับประมาณ
เป็นชุด EB ใช่ประมาณน่าจะมกราหรือกุมภา
อ่า มกราประมาณนั้น
ใช่ครับก็เป็นสายเบลครับผม ก็ตัวเริ่มจริงๆจะเหมือน Enigman เลย ถ้าเมื่อเกรดหนึ่งมันจะมา Forerunner ไม่ได้แต่เมื่อเกรดหนึ่ง ride ทับก็หาเกรดสองเลยนั่นเองอ่ะเกรดศูนย์ตัวเริ่มเป็นตัวนี้ครับผมเป็นสายเบลนั่นเอง
ครับ
ต่อมาเราจะพูดถึง trigger กันเลย trigger ก็มีดอสี่ครับผมไว้จั่วนั่นเอง ดอไม่ไว้ฮิวแน่นอน
เอ้ยเดี๋ยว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 
<laughs> ไม่ใช่ใช่อ่ะคีครับคี
ครับผม
ที่มีเทคความสามารถในการยัด soul แล้วก็หงาย dam
ใช่ครับ
เพื่อให้เบลลุกนั่นเอง เพราะว่ามันกิน counter blast ค่อนข้างเยอะครับผม คีอีกแบบหนึ่งครับผม และสุดท้ายก็เป็น heal ครับผม โดย deck นี้ trigger จะเป็นดอสี่คี8แล้วก็ heal 4 ครับผม
คือสี่
ก็เป็นมาตรฐานของสายลุกครับ
ครับ
จะบางคนจะถามว่าทำไมไม่ใส่ stand Nova ต้อง stand เดี๋ยวดูต่อไปครับ PG ครับผม4ใบของเกรดหนึ่ง ตัวต่อมาครับผม เป็นตัวที่บอกว่าเมื่อเช็คได้เกรด3ปุ๊บตัวมันจะลุกเลย4ใบ แล้วก็เป็นร่างของเบลเกรดหนึ่ง4ใบครับผม ตัวสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับ เป็นการหงาย dam เหมือนเดิม2ใบนั่นเอง ก็เกรดหนึ่งจะเป็นไปตามนี้ครับผมทั้งหมด14ใบ
อ่า อ่าความสามารถแรกของเบลแนะนำเลยครับ
อ๋อความสามารถร่างแรกของเบลก็คือ ถ้ามันลง van ทับไอตัวเริ่มมันอะมันก็จะหาเกรด2แต่ถ้าสมมติมันลง
อ่า
rear ถ้ามือเรามีเกรด3ที่ไม่ใช่ตัวมันอยู่
ที่ไม่ใช่เบลอ่าฮะ
เราก็โยนทิ้งไป
แล้วก็ search เกรดสามขึ้นมือ
แล้วก็ search เกรด 3ตัวที่เป็นตัวเบลอะขึ้นมือนั่นเองแค่นั้นเองครับใช้ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย
ครับ
ต่อมาก็เป็นเกรด2ครับผม เกรด2นี่ครับในตำนานครับ คิงครับ2ใบ แล้วก็เกรด2อีกตัวหนึ่งครับที่มีความสามารถคล้ายๆเกรด1เลยก็คือเช็คได้เกรด3 stand นั่นเอง
ครับผม
และสุดท้ายก็เป็นร่างของเบล2ใบครับผมไม่ต้องใส่เยอะครับร่างของเบลก็มันสามารถ search ได้อยู่แล้วถ้าเราตรงสายมามีความสามารถคือถ้าตีฮิต ก็จั่ว1ใบนั่นเอง
อืม
แล้วก็ใส่เกรด2ก็ใส่ทั้งหมด8ใบครับเดี๋ยวไปดูว่าตรงเกรด3มีอะไรกัน เราลืมพูดไปครับผมว่า decklist เนี่ยมันจริงๆอ่ะคือการเอาของเหลือที่ ยุคนี้คนไม่ค่อยเล่นกันแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมายำรวมกันนั่นเองเพราะว่าน้องซันคือเขาอยากเสนอใน deck ที่แบบเก่าๆบ้างผสมของใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมาครับผมเป็นเกรด3ที่บอกว่าเมื่อเช็คได้เกรด3 stand นั่นเอง
ครับ
แล้วก็ อาชูล่าครับ นรกแห่งยุคแรกครับผมเช็คได้เกรด3เรียกตัวเองลุกอ่ะมาเขียนเปล่าเกรด1เกรด2เกรด3ทุกเกรดจะมีตัวบอกว่าเช็คได้เกรด3ลุก
อ่าใช่ครับ
แล้วลองคิดดูถ้าเราวางสัก3ใบบนสนามอย่างเงี้ยแล้วเปิดแล้วเรามี van เป็นอาชูล่าเช็คปุ๊บแม่งลุก3ตัวเลย
นั่นแหละครับความน่ากลัวของยกแรก
ใช่ นี่คือความน่ากลัวแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันเพิ่งออกมา <laughs> แค่นั้นเอง แล้วก็สุดท้ายก็เป็นร่างของเบลครับผม4ใบซึ่งมีความสามารถในการบอกว่าเมื่อโจมตี hit vanguard เขา counter blast 2ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบลุกสูญเสีย twin drive นั่นเองก็เช็คได้ drive เดียวครับถ้าตีฮิตก็เช็คเท่ากับว่า turn นั้นได้เช็ค3 drive
อืมใช่ครับ
นั่นเองแต่ถ้าสมมติ counter blast หมดนี่ครับ อาชูล่าเรายังคุยกันได้ครับพอคุยกันอยู่และยื่น11,000ทั้งคู่ด้วยแต่ว่าถ้าตัวนี้ขึ้นเป็น
อาชูล่าเรา
van ก็เจ็บนิดนึง ก็
ขึ้นมาทำไม
ใช่มันจะอารมณ์ประมาณนั้น
อารมณ์ประมาณนั้น
ก็ไม่มีอะไรครับก็เริ่มปุ๊บเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อน เริ่มปุ๊บถ้าเรามีเกรด1ที่ตรงสาย ride ทับปุ๊บเราก็หาเกรด2ขึ้นมือครับผม
search จากไอเด็กได้เลย
ใช่ search จากใน deck เลยนะเอาเกรด2ขึ้นมือ ก็ วิธีการเล่นก็ตอนเกรด2จนมันไม่มีอะไรจนถึงขั้นขึ้นเกรด3ครับจะขอเอาเกรด3มาตอนแรกถ้าอย่างที่ดีเลยก็คือเป็นเบ้าเลยก็ได้กดต้นเกมครับผมเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยืน11,000ได้ด้วยเพราะเนื่องจากเป็น ride chain ใช่ไหมแล้วก็มันเป็นการกดเกมเนื่องจากมันไม่ติด skill limit break เลย
อ่าใช่ครับ
มันเรียกว่ามันใช้ง่ายแหละง่ายๆก็ อาจจะหาเกรด2นิดนึงเกรด1สมมติเอาเป็นเกรด2เอาเกรดเป็นเกรด1กับเกรด2ที่บอกว่าลุกได้แล้วกันเนาะ
อ่านี่ครับ
ไว้ข้างนึง ไปอย่างนี้สมมติตอนมือเราขึ้นไม่ดีดอไม่ดีมือน้อยอะไรต้องเก็บไว้กาดอะไรก็ว่าไป เราโจมตีเข้าไปครับผม โจมตีปุ้ง
เอานี่วิ่งก่อนฮะ
อ๋อใช่มันต้องเอานี่วิ่งลืมครับลืมไม่ค่อยได้เล่นโนวาต้องถามน้องซันนั่นเองข้างวิ่งก็ข้างนี้ก็เป็น16ยุคนี้ยืน11,000หมด16ตีง่ายครับ
เอาข้างวิ่งก่อน <laughs> ครับผม
ก็ต้องกาดมาแล้ว10,000ถ้าสมมติตีแวนแล้วก็เบาวิ่งครับเบาวิ่งปุ๊บ ได้ก็เป็น10 11เนาะ
11ครับ11,000
11เมื่อโจมตีปุ๊บสมมุติ hit ปุ๊บสมมุติเรามี blast 2ใบก่อนขอ blast สัก2ใบ
อ่า
เรามี blast 2ใบปุ๊บเรา counter blast 2ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบทิ้งไปเลยตุบ เบาก็ลุกขึ้นมาครับผมตึ้งสูญเสีย twin drive แต่เบาลุกอีกทีนั่นเองโจมตีไปอีกทีหนึ่งได้เลยครับผมแต่ว่ามัน turn ละครั้งเนาะ
ใช่ครับใช้ได้เทอละครั้ง
เอฟเฟกมันใช้ได้ turn ละครั้งนั่นเองแต่บางคนอาจจะทำอย่างนี้ก็ได้อาจจะเอานี่ไว้หลังก็ได้สมมุติตีปุ๊บ และการเช็คครั้งแรกเราเช็คได้เกรด3ตึ้งขึ้นมาอย่างนี้มาหมดเลยครับ
รอแล้วเรียบร้อย
ใช่รอแล้วเรียบร้อยสมมุติเราตีฮิตอีกเราตีฮิตปุ๊บ เบาก็ลุกขึ้นมาก็ยังมีตัวตีต่อได้
อ่าฮะ
จริงๆมันลุกขึ้นมาเลยมันไม่ต้องจำเป็นต้องตีต่อเลยก็ได้นะเราสามารถเอาข้างตีไปก่อนก็ได้นะเราก็ตีใหม่ตี boost ปุ๊บเหลือได้เดียวเราก็เช็คใหม่ปุ๊บสมมุติได้เกรด3อีกก็มาอีกรอบนึงอะ <laughs> อะไรอย่างนี้ อันนี้อย่างโมโมเนาะอันนี้สมมุติ
อ่าครับโมโม
อย่างโมโมเหมือนคลิปตอน
เบเดตี้
นู้น วีเดตตี้เดี๋ยววีเดตตี้นั่นจะเป็นโปรไฟล์หลักของเรา
อ่าฮะ
เดี๋ยวแล้วก็ช่วงที่ counter blast เราไม่พอใช้แล้ว เราก็จะเป็น ถ้ามีตัวนี้คือช่วงปลายเกมเราต้องกดการ์ดบนมือเขาการ์ดบนมือเขาเหลือเริ่มเหลือน้อยแล้วเราลงเลยครับอาชูล่าเกรด3เราเยอะอยู่แล้ว ก็ทีนี้เราก็แผ่บอร์ดอะแผ่บอร์ดที่ เอาตัวที่ไม่ติด สมมุติ ตอนนี้มันจะแบบจริงๆลงอะไรไปก็ได้ครับลงไปให้มันเต็มๆสนามก็พอเป็นอย่างนี้ดีกว่า
อ่าครับผม
เป็นอย่างนี้เลยปุ๊บ เวลาตีโนวาเหมือนเดิมครับเอา rear ตี ตีปุ้ง16โจมตี vanguard อันนี้ข้างหนึ่ง16โจมตี vanguard ครับอะไรอย่างนี้ว่าไป
อ่าฮะ
แล้ว เป็นอาชูล่าครับผมอาชูล่าโจมตี18 vanguard โจมตีเข้าไปเสร็จปุ๊บ ฝั่งตรงข้าม การ์ดอะไรก็ว่าไปเสร็จปุ๊บเราเช็คได้ขอ2ได้สมมุติเราเช็คได้ heal trigger ครับผม heal trigger เราต้องโยนข้างๆอยู่แล้วแหละใช่ไหมตามสัญชาตญาณเราก็บอกโยนในข้างนี้แล้วกันโยนในข้างนี้เช็คอีกใบหนึ่งเป็นเกรด3ครับผม
อ่า
skill ทุกตัวทำงานครับผม ก็คือเช็คได้เกรด3ทุกตัวจะลุกก็มีตัวนี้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 ก่อนลุก
เดดอาร์มี่ก่อน
ตระกูลเดดอาร์มี่จะลุกขึ้นมาก่อนครับผมและตัวสุดท้าย
แล้วก็
คือเช็คได้เกรด3มาไอตัวเนี้ยมันจะลุกด้วย skill ที่อาชูล่าส่งผลมาก็เป็นอย่างนี้เท่ากับข้างนี้ได้1 trig ด้วยและได้ลุกใหม่ทั้งเกือบทั้งสนามเว้น
อืมครับผม
van เนาะ
ใช่ครับ
ก็ตีใหม่16ตี van ตี rear ว่าไปข้างนี้จาก16ก็กลายเป็น21 ครับ
11
ก็คือเป็นอะไรที่เป็นนรกอะครับ <laughs> โดนเข้าไปทีก็สามารถตีได้5ครั้งโดยประมาณอาจจะไม่ซาดิสเหมือนบีดเดตตี้
ใช่ครับ
<laughs> แต่ว่ามันก็โอเคในยุคแรกครับคืออันนี้มันเป็นของยุคภาคแรกจริงๆไอบีดเดตตี้มันซาดิสไปหน่อย ตีค่อนข้างแบบ
ก็ภาคแรกทั้งแดงฮะยกเว้นไอ้นี่
ใช่ครับมันยกเว้นตัวนี้ครับที่ไม่อยู่ในภาคแรกจริงๆมันก็เป็นตัวเกรด2ก็ได้แหละเป็นตัวอื่นก็ได้
อ่าฮะ
ก็
จะใส่ใครก็ได้แหละ
ใช่ก็จริงๆสายเบลนี่ก็เป็นสายจริงๆมันจะเรียกเบลเต็มปากก็ไม่ได้ครับมันเป็นสายเบลอาชูล่า เพราะว่ามันกะต้นเกมถ้ามือน้อยเราก็เล่นเบลที่เป็นตัว
ครับ
ร่างของมันร่างเกรด3แต่ถ้ามือสนามเราพร้อมมือเราพร้อมเราก็เล่นเป็นอาชูล่า
อืมใช่ครับ
Counter Blast หมดเราก็เปลี่ยนเป็นอาชูล่าเล่นแค่นั้นเองก็เป็น deck หนึ่งครับจัดเล่นกับเพื่อนหนุกๆครับถ้าของใครเหลือก็ ลองดูครับแบบเก็บโนวามาต้องเยอะแบบไม่รู้จะเล่นอะไรบิดเดตตี้เล่นทุกวันเลยใช่แบบน้องซันเราก็ลองมาจัดดูกันได้ครับผมก็วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบก็กดไลค์นะครับผมติดตามแล้วกด
เต็มบ้านไปหมด
subscribe แล้วก็ฝากเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand ครับผมแล้วก็เพจน้องซันซันซันช็อปครับผมก็สนใจสินค้าเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างกดเข้าไปดูกันเลย
อ่ะ ครับ
เราจะมีคลิปนี้ทุกวันอังคารและพฤหัสครับผมก็ถ้ามันหมดแล้วก็รอครับมันจะเป็น season ครับคลิปน้องซันคลิป เรียกได้ว่าคลิปหุ่นยนต์ของน้องซันจะมาเป็น season ถ้ามีของใหม่ออกมาเมื่อไหร่อ่ะมันก็จะแบบถ้ามันไม่อยู่ใน deck profile ของเพจเราซะก่อน
<laughs>
เป็นสายพวกสายรองก็จะไปอยู่มาอยู่ในนี้ครับแน่นอน
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ